พ่อแม่พี่น้องเนาะมณีเผยเสืผ้ามาสมมาเบิงมณีก็เผยสิมาพามาสมมเน,มนมา,านะทอไมพี่นอ้องพามาสมวิธีการซอกอยู่หากินของซาวบานเนาะวิธีซาวบานเนาะวิธีของซาวบันะบนะซอกอยู่หากินโซกหั่ต่อมาไว้เป็นอาหารเนาะอันนี้ก็จะเป็นการโหล่อเอาเมย์ต่อ การหล่อเอาเม็ดตอกกินอาหารเอาอาหารใส่ปลายใหม่แล้วก็เม่ดตอมาจับกินแล้วก็เอาเครื่องไม้จะเป็นคนไก่หรือว่าหมัดทองยางาเบาๆเนาะไปสอดใส่กลนแล้วก็มัดไห้ก็เกี่ยมทาเบิงว่ามันซีบินไปตกไสหรือว่ามันซีบินออกไปทางทิศได้เราก็จะได้ติดตามมันไปเนาะ ติดตามเพื่อไปซอกห่างซอกคุมของต่อเนาะเกี่ยมเบิ่งกันเลยเนาะเกี่ยมเบิ่งกันว่ามันซีบินไปทางใดแำไมพี่น้องเนาะซอกอยู่หาก,กินของมีที่ซาบานบ่แมนธรรม,มาดาเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วบินไปแล้วกำลังบินไปแล้ว ไปซอก an, เบิ่งเฮาซิมาลุ่นกันเนาะว่าไปเบิ่งหั่งต่อหันมีเจ้าขคองแล้วบ่อ้าว่าบ่มีเจ้าขคองเฮายังซิมีซิ์เป็นเจ้าขคองของหั่งนั่นใดเนาะถ้าว่ามีเจ้าขคองแล้วพ่นจะมีเครื่องไม้เป็นตะเลี้ยวเนาะที่เพิ่นสั้นไว้จุดใดจุดหนึ่งเฮาสิได้ซอกเบิ่งเนาะ ถ้าว่าไปเบิงบ่มมีเจาของก็เทีว่าโศกดีโศกใหญ่เนวิธีของซาวบานเฮาเนาะหลังจากนั้นเพื่นก็จะไปเอาตอนคำเนาะเพื่อยันต่อเดียดเดแล้วก็วเอามาหับประทานสู่ครอบครัวเลี้ยงครอบครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมนีไปซิ้ผ้ามาส่มมาเบิง ห่างห่างพึ่งวะห่างยังห่างพึ่งห่างพึ่งห่างพึ่งโอ้ยแม่แท้ห่างพึ่งมันมืดเนาะสะท้อนแสงตะเวน เสียงตันเองหึมงอนนี้มันอยู่นี่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็นี่จักมีห้างและบ่กก็ซืมนสำเนาเพราะว่าพ่อหูวิธีเอาวันนี้เคยก็สิพผ้ามาเบ่งเนาะว่าคุมต่อมมงนี้เนาะคุมต่อ ต่อที่เพิ่นเอาตอนนั้นคุ้มโอเราเปิุ้มต,อ,มมตอกันคุ้มตอกันคุ้มเก่าละมันไายละใคยก็เสพมาเบิ่งเนาะคุ้มโตคุ้มต,อ,มต,อ,มตอที่เพิ่นเอาปีกไก่ละ ปินหินมันจะเก่าเดี๋ยวจะเป็นลักษณะนี่ว่าเคยกับเ่อคยไปเห็นบอลบอลเพิ่นเอาตอนใหม่ๆนะเอาก็ายานเลยเนาะเอาเจดำหน่อยเป็นหน้าพอตอส้นสีกันนะอันนี้อันนี้ก็แก่อันนี้ที่แก่แก่เยอะแก่เยอะสักคนเนาะมันก็อันนี้มันไฟไหมซื่อไฟไหม ซีคิดซีคิดถือเท่าได้เ่าอะไรคะน้าถ้าเอาดีไงไงแก้เอาห้าเอาไปกินนะโอ้ยอันนี้ตุ่มกับปะเด็กของเสพของลำ <c oughs> นะ่ของกินลำไอ้ปู่พาม <laughs>